เลยมาสวัสดีบ้าง
อ่า
แต่เขาไม่ได้สวัสดีปีใหม่นะ
นะ อืม
เราจะมาคุยกันในหัวข้อของเรื่องของงูสวัดนะครับ ตอนนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพดลนพคุณนะครับ อาจารย์พิเศษสาขาวิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเราแล้วครับ อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์รบกวนอาจารย์ดึกหน่อยนะครับวันนี้
สวัสดีปีใหม่นะคะอาจารย์
ครับ อาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย งูสวัดเนี่ยเป็นคำถามที่หลายๆคนฮิตมากเลยแล้วผมก็โดนบูลลี่บ่อยมากๆเลยว่าถ้างูสวัด เลื้อยรอบตัวเมื่อไหร่เนี่ยเราจะตายอันนี้มันจริงไหมครับอาจารย์
ไม่จริงอะครับไม่จริงครับ
อืม
อืม
นะคะ แล้วอาจารย์คะงูสวัดเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างอะคะเรื่องของแบบมันไวรัสหรือว่ามันเป็นอะไรคะที่มันอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นได้มันเกิดจากอะไรคะร่างกายเราอ่อนแอหรือว่าอยู่ดีๆมันเป็นได้หรือว่าเราไปเจอเชื้อโรคบางอย่างแล้วเรามาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
งูสวัดมันเป็นเชื้อไวรัสนะครับในกลุ่มที่เรียกว่าเฮอร์ปีสนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในเพราะกลุ่มนี้คนเป็นตัวเดียวกับทำให้เกิดโรคอีสุกอีใส
อืม
คนไข้ที่เป็นงูสวัดเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะได้รับเชื้อมาใหม่ แต่เป็นคนที่เคยเป็นอีสุกใสมาก่อน แต่เชื้อหลังจากที่หายแล้วเนี่ยเชื้อสุกใสนี้ก็จะค้างอยู่ในปมประสาทของเรา นะครับ
อืมค่ะ
จะอยู่ที่ปมประสาทที่เส้นประสาทที่สมองหรือจะเป็นที่กระดูกไขสันหลังก็ได้ จะแฝงตัวอยู่ในนั้นเป็นเวลาระยะเวลานานๆเป็นปีๆนะครับ เพราะว่าขณะที่อยู่ในปมประสาทนั้นไม่ได้อยู่ในรูปของไวรัสแต่เป็นอยู่เป็นคล้ายๆที่ทุกคนคงรู้จักดีแหละมันอยู่เป็นโปรตีน เป็นสายพันธุ์ของมันที่อยู่ในนั้น เมื่อร่างกายเรายังสุขภาพดีอยู่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อ โรคเฮอร์ปีพวกนี้อยู่เนี่ยเชื้อก็ยังสงบอยู่
อ๋อค่ะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิต้านทานเราเริ่มลดลงเช่นตามอายุนะครับอายุ50กว่าขึ้นไปเนี่ยภูมิต้านทานต่อเชื้องูสวัด หรือเชื้ออีสุกใสเนี่ย chickenpox ก็จะเริ่มลดลงนะครับ
อืม
พอลดลงปั๊บก็มีการกระตุ้นให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันมีการสร้างเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วก็ออกมาจากปมประสาท เข้ามาตามเส้นประสาทนะครับ
อืม
ปัญหาของมันคือมันจะทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบ
อืม
อืม
ก่อนนะครับและเชื้อก็จะวิ่งมาตามเส้นประสาทนี้ก็มาตามผิวหนัง
อืม
การที่มันมาตามเส้นประสาททำให้เห็นเป็นตุ่มน้ำขึ้นมา ตุ่มน้ำบนผื่นที่เป็นผื่นสีแดงนั้นการที่วิ่งมาตามเส้นประสาทเนี่ยก็เลยทำให้เห็นเป็นแนวยาว ที่เราถือเหมือนงูใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นงูสวัดนั่นแหละแต่จริงแล้วเนี่ยมันจะวิ่งมาตามเส้นประสาทมันจะไม่เคยข้ามไปข้างหนึ่ง
อืม
จะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นเช่นถ้าออกมาจากกระดูกสันหลังก็จะวิ่งอ้อมมานะครับมายังบริเวณที่ชายโครงมาที่หน้าอกแต่ไม่เคยข้ามไปข้างหนึ่งแต่ถ้าเป็นที่กระดูกที่บน ศีรษะก็จะมาตามใบหน้า
อืม
ลงไปตามแขนขาก็ได้
โอ้โฮ
อืม
ครับปัญหามันคือมันทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบ
อืม
<coughs> ก่อนนะครับซึ่งอาการนี้จะเป็นอาการที่นำหน้ามาก่อนได้ถ้าบางคนมีอาการปวด อย่างมากเลยนะครับบางคนที่เป็นที่หน้าอกหรือปวดเหมือนกับเป็นโรคหัวใจก็มีนะครับ
อืม
แล้วก็แล้วแต่เส้นประสาทที่มันไปกระทบ บางครั้งก็ทำให้มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง นอกจากปวดแล้วบางคนก็จะมีผลต่อเส้นประสาทอัตโนมัติต่อทางเดินปัสสาวะอะไรก็ตามก็ได้ครับ
อืม ครับ
อืม
อาจารย์แล้วอย่าง งูสวัดเนี่ยทำให้เสียชีวิตได้ไหมครับอาจารย์
ปกติแล้วในคนที่ภูมิต้านทานทั่วไปปกติอยู่เนี่ยจะไม่เสียชีวิตนะครับแต่ถ้าคนนั้นเป็นคนที่ภูมิต้านทานทั่วไป <coughs> นอกจากต่อเชื้องูสวัดแล้วเนี่ยภูมิต้านทานทั่วไปเช่นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือว่าได้ยากดภูมิ
อืม
มีโอกาสที่เชื้อเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเลือด
อืม
แล้วก็กระจายไปทั่วตัวได้ครับ
โอ
อืม้
จริงๆแล้วตอนที่มันเริ่มถูกกระตุ้นให้มันเพิ่มขึ้นมันเข้าสู่กระแสเลือดเหมือนกัน เพียงแต่ว่านอกจากภูมิต้านทานยังดีอยู่เราจึงสามารถควบคุมได้ให้มันอยู่เฉพาะที่
อืม
แต่ถ้าภูมิต้านทานทั่วไปของเราไม่ดี <coughs> เชื้อก็กระจายเข้าสู่กระแสโลหิตแล้วก็ไปยัง อวัยวะที่สำคัญเช่นไปที่ตับม้ามไปที่สมองนะไปยังไขสันหลังต่างๆได้ทำให้เกิดการอักเสบ
อืม
ในอวัยวะที่สำคัญได้ทำให้คนไข้ถึงแก่กรรมได้ครับ
อืมครับอาจารย์แล้วอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ยินหลายสูตรเลยเกี่ยวกับการรักษางูสวัดไม่ว่าจะเป็น เอาเปลือกไข่ไก่มาทาเอาเปลือกกล้วยหรืออะไรอย่างนี้มาทาอันนี้มันช่วยได้ไหมครับ
ไม่ช่วยครับงูสวัดเนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัส
อืม
เพราะฉะนั้นยาฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงเนี่ยจึงจะได้เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าอะไซโคลเวีย
อืม
ที่เป็นยาในกลุ่มที่ใช้ต่อต้านไวรัสโดยตรงนะครับ ทีนี้ในแง่ของ ทางเมืองไทยเราก็มีการใช้สมุนไพรเช่นเสลดพังพอน
อืมค่ะ
ซึ่งมีคนมีการศึกษาทำเป็นครีมมาใช้ในการรักษาได้ครับ
เออ
อืมครับ
อันเนาะ
อาจารย์แล้วอย่างถ้าเราไปเกามันเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันจะเป็นมันจะอาการมันจะมาทั้งเส้นประสาทแล้วก็จะเห็นตุ่มน้ำถ้าเราไปเกาแล้วตุ่มน้ำนี้มันแตกมันสามารถจะลุกลามได้ไหมครับอาจารย์
มันไม่ได้ลุกลามไปครับมันก็เป็นไปตามแนวเส้นประสาทมันจะเป็นของมันอยู่แล้วแต่การที่เราไปแกะเกาเนี่ยข้อเสียเกิดขึ้นคือทำให้เกิดการติดเชื้อ
อืม
ใช่
แบคทีเรียตามมาได้
อืม
งั้นบางทีคนที่เป็นแผลงูสวัดก็เกิดเป็นแผลเป็นลึกขึ้นมาจากในการติดเชื้อแบคทีเรียตามมาด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
จริงๆปืนงูสวัดเนี่ยมันมีตั้งแต่มีอาการน้อยมากๆเลยน้อยนิดเดียวคือไม่มีอะไรเลยนะครับบางคนไม่เจ็บไม่ปวดด้วยซ้ำไปนะครับมีตุ่มน้ำขึ้นมาไม่มากพวกนี้ไม่กี่วันก็จะหายเองได้แต่บางคนก็จะมีอาการอักเสบมากมีการปวดมาก
อืม
หรือว่าทำให้เกิดมีแผลที่ลึก กลายเป็นแผลเป็นแผลเป็นแตกเป็นแผลใหญ่ก็ได้ครับเพราะนั้นเกิดแผลเป็นได้ครับ
อืม
อืม
อันนี้หยกเคยเป็นนะงูสวัสด์นะคะเหมือนที่อาจารย์บอกแต่ของหยกใช้คุณแม่ใช้ใบมหากาฬแล้วก็ผสมเหล้าขาวแล้วแบบพ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าไปหาหมอผิวหนังคุณหมอบอกตายแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงยิ่งติดเชื้อเพิ่มคือฟังอาจารย์แบบเข้าใจเลยว่ามันแบบนี้มันไม่ควรทำ อาจารย์คะแล้วระยะเวลาคะคือเท้าความเนี่ยก็ลืมแล้วเพราะว่าเป็นนานแล้วเหมือนกันคือใช้เวลานานไหมคะกว่าจะหายเพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีแผลติดเชื้อด้วยนานไหมคะกว่าจะหาย
ปกติโรคพวกไวรัสมันก็เป็นเองหายเองได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างคนที่เป็นงูสวัดเนี่ยก็จะมีอาการปวดแล้วก็มีผื่นขึ้น
อืม
อีกประมาณ
ใช่
7-10 วันแล้วผื่นก็จะค่อยๆ ค่อยๆแห้งหายไปเองได้โดยไม่ต้องใช้ยาอะไรก็ได้นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็หรือว่าอาการปวดเนี่ยก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
อื
อ
มื
ม
แต่ถ้าเราให้ยาได้ตั้งแต่ต้นหมายความว่าถ้าเราวินิจฉัยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ภายใน
แต่
24-72 ชั่วโมงแรกเนี่ย การให้ยาต้านไวรัสเนี่ยจะช่วยควบคุมอาการได้ดีขึ้นทำให้ผื่นมันไม่ลามขึ้นคือทำให้ผื่นมันหยุด
อืม
กระจายได้เร็วขึ้นนะครับ
อืมครับอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างงูสวัดกับโรคผิวหนังอื่นๆที่อาจจะเป็นผื่นขึ้นแล้วก็มีเม็ดตุ่มน้ำขึ้นเหมือนกันเนี่ยการแยกมันว่าจะเป็นงูสวัดหรือว่าเป็นโรคผิวหนังทั่วไปเนี่ยมันมีวิธีการแยกยังไงไหมครับอาจารย์
ก็ความจริงแล้วเนี่ยมันดูจากลักษณะของผื่นได้ พวกที่มาด้วยปุ่มเรียกว่าเคอร์ปีสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเริมหรือว่าเป็นงูสวัดเนี่ย ลักษณะพิเศษของมันอย่างหนึ่งของมันคือมันเป็นตุ่มน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักและอยู่เป็นกลุ่มมันก็เป็นกลุ่มๆเสมออย่างคนที่เคยเป็นเริมก็จะทราบว่าเวลาที่เป็นที่ริมฝีปากนะจะเห็น เป็นกลุ่มตุ่มน้ำใสคือแบบกลุ่มเล็กๆใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อืม
งูสวัดก็เป็นแบบเดียวกันแต่งูสวัดในลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันเป็นไปตามแนวเส้นประสาท
อืม
เราจะเห็นเป็นตุ่มน้ำเป็นกลุ่มเรียงตัวเป็นแนวยาวครับ
อืม อืม
เมื่อเราวินิจฉัยได้ตรงนั้น ถ้าไปหาหมอเนี่ยหมอก็สามารถที่จะ เอาตุ่มน้ำเนี่ยไปน้ำที่ตุ่มน้ำไปส่องดูทางกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นเซลล์ที่มีลักษณะพิเศษว่าเป็นงูสวัด หรือเป็น
อืม
อืม
พวกเริมเดสวายครับ
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาแล้วไม่ได้มีอาการเราแทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยไหมครับอาจารย์
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อาจารย์คะ
ปัญหางูสวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยเมื่อผื่นหายไปแล้วเนี่ย ตุ่มน้ำหายไปแล้วบางคนจะมีการปวดต่อไปได้อีกนานนะครับ
ใช่ใช่ค่ะอืม
และเนื่องจากการที่ผมเรียนแต่ต้นแล้วมันมีการอักเสบของเส้นประสาท ซึ่งบางคนก็จะปวดมากจะมีการเหมือนพึ่งแป๊บแป๊บอยู่ตลอดเวลา บางคนอยู่เป็นอาทิตย์ไปถือเป็นเดือนเลยก็มีนะครับซึ่งอันนี้ต้องอาศัยยาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นยาที่รักษาเส้นประสาทอักเสบ
อืม
มาช่วยในการรักษาครับ
อืม อื
อืม
มค่ะ อาจารย์คะส่วนใหญ่คนที่เป็นนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กอะคะอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นในคนทั่วไปนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าจะเป็นผู้ใหญ่
อืม
อืม
เนื่องจากว่าอายุมากขึ้นเนี่ยภูมิต้านทานก็จะลดลงนะครับ
อืม
แต่ความจริงแล้วก็เป็นได้ทุกอายุนะครับ ในเด็กที่ฉีดวัคซีนป้องกันอีสุกอีใสเนี่ยเขาก็พบว่ามันมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพบเป็นงูสวัดได้เร็วขึ้น
อืม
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 ครับ
อ๋อ
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นไปเนาะเออแต่อาจารย์คะพออย่างเงี้ยค่ะวิธีการเพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นตุ่มเนาะตุ่มน้ำใสๆคล้ายๆจ้ำเท้าหมาใช่ไหมคะอาจารย์สมมุติว่าถ้ามันเป็นตอนนั้นนะบางคนน่ะอายอย่างตอนนั้นน่ะเออคือหยกเป็นหยกอายหยกไม่กล้าหาหมอเลยนะหยกกลัวแบบไม่กล้าเปิดอายเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตรงเอวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเวลาไปหาหมอเนี่ยค่ะเราสามารถคนที่เราป่วยเราเห็นอย่างเงี้ยเราแยกโรคได้เลยไหมคะคนทั่วไปดูรู้เลยเนี่ยคืองูสวัดนี่คือเริมหรือนี่คือเป็นโรค
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าลักษณะผื่นมันมีลักษณะเฉพาะ
อืม
อืม
เป็นกลุ่มและที่สำคัญคือมีการปวด
อืม
นะฮะปวดวิ่งเป็นแนวยาว
อืม
อืม
บางคนมันมีอาการปวดหรืออ่อนแรงเกิดขึ้นก่อนจะมีผื่นขึ้น
อืม
2-3 วันก็มีครับ
อืม
เพราะงั้นบางงั้นอาการพวกนี้เป็นตัวที่บอกเราได้ว่าคนนี้จะเป็นงูสวัดครับ
อืม
อื
อ๋อครับ
มค่ะ
อาจารย์มีคุณผู้ฟังถามมาว่า เริมกับงูสวัดเนี่ยต่างกันยังไงแล้วจะกินยาอะไรเพราะเป็นบ่อยมากเลยเวลาที่อดนอนที่ร่างกายแบบว่า
อืม
ไม่ค่อยดีอะค่ะ
เริ่มก็เกิดจากเชื้อเฮอร์ปีสเหมือนกันแต่เป็นคนละกลุ่มกันนะครับ
อืม
งูสวัดมันเกิดจาก เชื้อที่เรียกว่า herpes zoster
อืม
หรือ varicella zoster ซึ่งพวกนี้ทำให้เกิด varicella คืออีสุกอีใสหรือ
อืม
อืม
chickenpox นะครับแล้วก็อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ว่าหลายๆปีต่อมาก็ทำให้เกิดผื่นอีสุกอีใสเกิดผื่นงูสวัดขึ้นนะครับ
อืม
แต่ที่เริมเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งและเป็น herpes simplex เป็นเชื้ออยู่ในตระกูลเดียวกันแต่คนละตัวกันนะครับและเป็นคนละสปีชีส์กัน ซึ่งพวกนี้ทำให้เกิดเป็นตุ่มน้ำเล็กๆซ้ำที่เดิมอยู่เรื่อยๆพวกนี้มักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เรื่อยซึ่งคนที่เป็นงูสวัดเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นซ้ำมีเหมือนกันเป็นได้แต่พบน้อยกว่าพวกเริม
อืม
จะเป็นซ้ำอยู่เรื่อยๆครับ
อืม แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นเริมนี่ต้องไปกินยาอะไรไหมครับอาจารย์
ใช่
การที่เป็นเริมเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยเราก็มีข้อกำหนดเหมือนกันว่าปกติแล้วถ้าเป็นเริมวิธีรักษาดีสุดคือการใช้ยารับประทาน
อืม
ไม่ว่าทั้งงูสวัดทั้งเริมนะยาต้านเชื้อไวรัสเนี่ย ในกลุ่มที่เรียกว่าอะไซโคลเวียเนี่ยเป็นตัวที่ใช้มีประสิทธิภาพดีที่สุด แต่พวกนี้ควรจะเป็นยารับประทาน
อืม
เพราะยาที่เป็นครีมไม่ควรใช้นะครับเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้ผลมันไม่ดูดซึม
อืม
นะครับจะใช้เฉพาะที่เป็นเยื่อบุเท่านั้นนะครับ
อืม
งั้นยาครีมอย่าไปคิดไปซื้อใช้เลยเพราะไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
การรับประทานยาจะได้ผลที่แน่นอนกว่าหายได้เร็วกว่าครับ
ครับ
อืม
อาจารย์มีอีกคำถามหนึ่งจากคุณผู้ฟังครับบอกว่างูสวัดกับโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกันไหมครับ
อืม
ไม่เกี่ยวครับโรคสะเก็ดเงินเป็นอีกโรคหนึ่งโรคสะเก็ดเงินเป็นเรื่องจากการที่ภูมิต้านทานทำงานมากกว่าปกติ
อืม
ทำให้มีการไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังมีการแบ่งเซลล์มากขึ้นเพราะฉะนั้นผื่นโรคสะเก็ดเงินจะมาด้วยเป็นปื้นใหญ่ๆที่มีสะเก็ดหนาๆสีขาวเขาเรียกว่าสะเก็ดเงินนะครับ
อืม
และพวกนี้เป็นโรคที่เรื้อรังมันเป็นแล้วเป็นไปตลอดชีวิตส่วนที่งูสวัดมันเป็นตุ่มน้ำใสคนละโรคกันเลยนะครับ
อืม
อืม
อาจารย์ครับแล้วโรคอะไร ที่มันจะแสดงออกหรือว่าแสดงอาการทางผิวหนังที่มันอาจจะเกิดมาจากในช่วงที่ร่างกายเราอ่อนแอภูมิต้านทานเราต่ำแล้วพักผ่อนน้อยอีกบ้างครับอาจารย์
ความจริงก็มี หลายๆโรคนะครับโรคเรื้อรังบางอย่างเช่น โรคที่เป็น สะเก็ดเงินตัวอย่างเช่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรา พักผ่อนไม่เพียงพอหรือมีความเครียดพวกนี้ก็จะเห่อขึ้นได้
อืม
โรคภูมิแพ้ผิวหนัง เมื่อไหร่ที่มีความเครียดมีผิวแห้ง หรือก็ตามก็กระตุ้นให้ผื่นมันเห่อขึ้นได้ นะครับ
อืม
อืม
พวกนี้ก็สามารถที่มากระตุ้นให้ อาการอักเสบของผิวหนังต่างมันมากขึ้นได้ครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะมีคุณผู้ฟังทางบ้านถามว่างูสวัดเป็นไวรัสอะค่ะแล้วเป็นแล้วจะมีภูมิไหมคะหรือจะไม่เป็นอีกไหม
ตัวที่เป็นงูสวัดเนี่ย เมื่อคุณเริ่มจากสุกใสก่อนคนที่เป็นสุกใสเนี่ยจะมีภูมิต้านทาน
อืม
ต่อเชื้อนี้นะครับการที่ภูมิต้านทานเนี่ย มันทำให้เราเวลาเกิดเป็น งูสวัดขึ้นมามันจะไม่ผื่นอยู่เฉพาะที่
อืม
ไม่กระจายไปทั่วตัว นะฮะคือยังมีภูมิต้านทานอีกชนิดหนึ่งมาคุมมันเอาไว้ทำให้ผื่นไม่กระจาย
ค่ะ
นะครับแต่ในคนที่ภูมิต้านทานผิดปกติเช่นอย่างที่กล่าวเมื่อกี้แล้วว่าถ้าเป็นมะเร็งหรือเป็นสัญญากดภูมิเนี่ยเชื้อนี้สามารถจะกระจายไปทั่วตัวได้
อืม
นะครับเพราะภูมิต้านทานที่เรามีอยู่ในคนทั่วไปเนี่ยสามารถจะควบคุมโรคได้อย่างดี
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้ป้องกันการเกิดงูสวัดยังเป็นได้อยู่
อ่า
ตราบใดที่ภูมิต้านทานเราลดลงนะครับ ถึงมีการแนะนำให้การฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัดขึ้นมาครับ
อืมครับ
อ๋อ
อาจารย์มีคำถามจากคุณผู้ฟังถามว่าอย่างว่านหางจระเข้เนี่ยใช้รักษาเริมได้ไหมครับ
มันได้แต่ว่าหางจระเข้มีฤทธิ์เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้น ลดการอักเสบได้เพียงนิดหน่อยไม่มีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อไวรัสเพราะงั้นใช้ รักษาไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าให้ความชุ่มชื้น
อืม
อะไรที่เป็นแผลเป็นอะไรก็ตามครับ
ค่ะอาจารย์คะสืบเนื่องจากคำถามเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามบอกว่ามีวัคซีนป้องกันงูสวัดอะค่ะแล้วต้องฉีดกี่เข็มอะคะ
อืม
คือจริงๆแล้วในการฉีดวัคซีนที่ป้องกันงูสวัดอันนี้ต้องเข้าใจดูก่อนว่าเขาจะไม่ได้ฉีดทุกคนนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเขาจะนิยมให้คนฉีดเมื่ออายุ50กว่าขึ้นไปหรือ60ขึ้นไป
อ๋อ
เพราะว่ายามีราคาแพง
โอ้
นะครับ
เหรอ
อันที่สองเมื่อฉีดแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่เป็นงูสวัดนะครับยังมีเป็นได้อยู่เพียงแต่เขาบอกว่าความรุนแรงของโรคจะน้อยลง
อืม
อืม
นะครับ
อืม
แทนที่จะเป็นมากๆก็จะมีอาการไม่มากรับให้เจ็บปวดมากนัก และเมื่อฉีดแล้วเนี่ยภูมิต้านทานขึ้นไป ก็ต้องมีการที่มันต้องฉีดกระตุ้นเพราะมีโอกาสที่ภูมิต้านทานจะลดลงได้อีก
อืม อืม
เมื่อกี้ถามพูดนิดนึงว่าถ้าเราเป็นงูสวัดปั๊บเนี่ยภูมิมันก็จะไปบูสต์ภูมิต้านทานเราขึ้นไปอีก
อืมค่ะ
นะครับเมื่อเราเป็นโควิดแต่ละก็มีตัวมากระตุ้นให้ภูมิต้านทานมันขึ้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนครับ
ค่ะอาจารย์คะมีพี่คุณผู้ฟังก่อนหน้านี้ค่ะที่ถามเรื่องตัวยาค่ะขอชื่อตัวยาหน่อยได้ไหมคะสะกดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อืม
อ๋อ
อาจารย์
ยาในกลุ่มนี้ <coughs> มันชื่ออะไซโคลเวียนะครับ ACY
ค่ะ
CLOVIR อะไซโคลเวียแต่พวกนี้เนี่ยผมคิดว่าที่หนึ่งเนี่ยควรไปหาหมอก่อนนะครับ
อืม
อืมค่ะ
เพื่อวินิจฉัยให้ถูกต้อง แล้วคุณหมอจะแนะนำให้เองว่าให้ยาตัวนี้มาทานนะครับ
อืมค่ะ
เพราะยาที่ใช้นั้นขึ้นอยู่ขนาดด้วย
อ๋อ
เพราะยาที่ใช้ถึงแม้จะเป็นยาตัวเดียวกันเนี่ย <coughs> ยาที่รักษางูสวัดกับรักษาเริมเป็นยาตัวเดียวกันแต่ขนาดที่ใช้ต่างกัน
อืม
อ๋อ
นะครับระยะเวลาที่ใช้ก็ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณหมอวินิจฉัยให้ถูกต้องก่อนดีกว่าแล้วคุณหมอจะแนะนำให้เองในกรณีที่เป็นเริมเนี่ยเราเจอคุณหมอจะแนะนำให้เราซื้อยาเก็บไว้ที่บ้านได้ เพราะว่าการรักษาจะได้ผลดีที่สุดเมื่อเริ่มเป็นวันแรก
อืมค่ะ
อันนี้ 24 ชั่วโมงแรกรีบทานผื่นก็จะยุบได้เร็วครับ
อืม
อืม
อืมครับนี่มีคำถามจากคุณผู้ฟังมาแชร์ประสบการณ์บอกว่า สมัยก่อนเนี่ย มีผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเนี่ยเอา ใบดอกมะลิมาตำละเอียดใส่ข้าวสารแล้วก็เหล้าขาวสูตรเดียวกับพี่หยกเลยนะที่ทา
เออใช่
อันนี้เราควรทำไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นงูสวัสด์อะครับ
คืออย่างที่กล่าวแล้วว่า ไม่มีข้อมูลทางการแพทย์สนับสนุนอะไรนะครับ
อืม
ทางด้านที่เป็นปัญญาชาวบ้านก็มีตัวเดียวก็คือเสลดพังพอน ที่มีการ
อืม
อืม
ศึกษาวิจัยและพบว่าสามารถจะลดจะฆ่าเชื้อไวรัสได้ครับ
อืม
อืม
เนาะ
แล้วการจริงๆการไปแกะเกานี่ก็ไม่ควรเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับเพราะจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เป็นงูสวัดขึ้นมาเนี่ย คุณหมอบางท่านก็จะให้ยาทาแต่ยา
อืม
นอกจากยากินแต่ยาทานี้ไม่ใช่เป็นยารักษาไวรัสจะเป็นยารักษาเชื้อแบคทีเรียเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
อืม
เพื่อ
อืม
อืม
ป้องกันไม่ให้แผลนั้นมีเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาและทำให้เกิดเป็นแผลลึก จะ
อืม
อืม
ได้ไม่เป็นแผลเป็นครับ
อ๋อ
อืม
แล้วถ้าบางคนแบบคันมากๆเลยครับอาจารย์แบบทนไม่ไหวเลยนี่จะมีวิธีทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
อืม
ก็อันที่หนึ่งเนี่ยจะใช้ยาทาได้ยาทาพวกยาแก้อักเสบเนี่ยครับเพื่อไม่ให้มันแห้งจะได้ไม่คัน
อืม
อืม
นะครับ เน้นว่าอย่าไปทายาพวกแก้คันยาพวกสเตียรอยด์หรือเด็ดขาด
อืม
ก็จะทำให้ภูมิต้านทานมันลดลงเชื้อมันกระจายได้นะครับ
อ๋อ อืม
อืม
สองก็ทานยาพวกแอนตี้ฮิสตามีนยาต้านฮิสตามีนยาแก้คันนะครับ
อืม
ทานได้แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้เนี่ยมักจะเจ็บมากกว่า มันจะคันต่อเมื่อตอนที่ผื่นมันแห้งแล้ว
อืม
มันที่
อืม
อืม
ตกสะเก็ดนะครับเพราะตอนนั้นถ้าเราทายาก็จะช่วยลดอาการแห้งก็ทำให้ไม่คันได้ครับ
อืม
อืมครับอาจารย์มีคำถามจากคุณผู้ฟังถามว่าในส่วนของงูสวัดเนี่ยอัตราการเสียชีวิตนี่มีเยอะไหมครับอาจารย์
อืม
น้อยครับน้อย อย่างผมกล่าวแล้วว่ามันเป็นในคนที่เป็นโรคที่ภูมิต้านทานทั่วไปภูมิต้านทานบกพร่องเช่นคนที่เป็นโรคเอดส์ คนที่เป็นมะเร็งอะไรพวกนี้ครับซึ่งพวกนี้เวลาที่เป็นงูสวัดปั๊บเนี่ย
อืม
มันมักจะกระจายไปทั่วตัว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคพวกนี้อยู่เมื่อมีตุ่มน้ำขึ้นเนี่ยก็รีบไปหาแพทย์เลย
อืม
เพราะว่าพวกนี้เวลาที่เรารักษาเนี่ย เราจะไม่ได้ให้ยารับประทานเราต้องให้ยาทางหลอดเลือด
อืม
ซึ่งจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าครับ
อืม
อืม
ถือเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินแล้วก็จำเป็นเป็นเรื่องที่ ซีเรียสต้องรักษา อย่างจริงจังครับ
อืมแสดงว่าในคนที่เป็นกลุ่มที่เป็นโรคที่มีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของงูสวัดเป็นพิเศษใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าพวกเชื้อพวกนี้มันสามารถจะติดต่อได้
อื
ครับ
อืมค่ะ
ม ครับอ่ะก็วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์สำหรับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของงูสวัดนะครับ
อืม สวัสดี
ครับยินดีครับครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะอาจารย์ อืม
นะฮะก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพดลนพคุณนะครับอาจารย์พิเศษสาขาวิชาตจวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็อาจารย์น่ารักมากๆเลยนะฮะเรา
นพคุณ
<chuckles>